ตามหนูมาค่ะ
วันนี้หนูต้องไปนครศรีธรรมราชตื่นแต่ตีสาม แวะกินกาแฟที่อเมซอนก่อนครับ สิบชั่วโมงกับการเดินทางเหนื่อยเหนื่อยแต่ก็คุ้มกับการเดินทางเพราะมันสวยมาก พ่อหนูถึงกับนั่งงงนั่งเหนื่อยกันไปเลย ดูตาพ่อหนูสิไม่ไหวแล้ว แม่หนูสวยนะ แต่วิวข้างหลังสวยกว่า แต่หนูสวยกว่าแม่เยอะเลยทุกคนว่าไหมคะ วิวที่รีสอร์ทตอนกลางคืนสวยมากเลย มีพระจันทร์เต็มดวงด้วยสวยสวย เช้าแล้วดูพระอาทิตย์ขึ้น อากาศดีดีนั่งรับลมทะเลถ่ายรูปครอบครัวสักหน่อย ห้องพักติดทะเลติดสระน้ำวิวก็สวย มาถึงนครแล้วจะพลาดได้ไงไปไอ้ไข่วัดเจดีย์กัน โอ้ไปสาธุยกมือไหว้พี่ไข่กันครับ ถึงแล้วต้องมีภาพนี้แลนด์มาร์ค เริ่มครับเล่นน้ำต่อได้เลยกลับมาจากพี่ไข่ ต่อด้วยลงทะเลกันไปเลย มาพายเรือคายักกันครับ เต้นสระเสร็จก็ต้องลงทะเลพ่อเข็นหนูลงทะเลแล้ว เดี๋ยวมาดูภาพกัน ภาพที่พ่อต้องวิ่งตามหนูมาแล้วพ่อวิ่งตามหนู หนูขออีกห้ารอบเร็วๆนะพ่อนะ วันที่สามต้องกลับแล้วถ่ายรูปริมระเบียงสักหน่อยวิวสวยๆชุดแดง ถึงกรุงเทพสามทุ่มครึ่งไปเรียนต่อครับไปเที่ยวได้ก็ต้องไปเรียนได้